ทางด้านกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ นะคะได้เชิญชวนกำลังพลและหน่วยงานในพื้นที่ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองสนับสนุนโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขรับมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พันเอกณัฐพลวิเชียรวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ เชิญชวนกำลังพลและหน่วยงานราชการในพื้นที่และได้มีการจัดกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเตรียมสำรองโลหิตไว้สนับสนุนโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมุ่งเน้นการสร้างความพร้อมด้านสาธารณสุขและการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังอันสะท้อนถึงความเสียสละและจิตอาสาของกำลังพลเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโดยในครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตที่ศูนย์สภากาชาดโรงพยาบาลจังหวัดตราดรวมปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย ซีซี